หลายปีแล้วที่ผมสังเกตว่ามุสลิมทั่วโลกมักจะถามคำถามเดียวกันโดยใช้คำศัพท์ตรงกันเมื่อผมไปแคลิฟอร์เนียมุสลิมจะถามผมว่าพระเยซูพูดที่ไหนเราคือพระเจ้าจงนมัสการเราผมไปที่กรุงลอนดอนและมุสลิมจะถามผมพระเยซูพูดที่ไหนเราคือพระเจ้าจงนมัสการเราผมรับข้อความจากมุสลิมที่ปากีสถานและอินโดนีเซียถามว่าพระเยซูพูดที่ไหนเราคือพระเจ้าจงนมัสการเราเห็นได้ชัดเจนว่ามุสลิมมีการอบรมให้ถามคริสเตียนพระเยซูพูดที่ไหนเราคือพระเจ้าจงนมัสการเราและถ้าคุณดูคำบรรยายของนักเทศน์มุสลิม คุณจะเห็นเขาสั่งให้มุสลิมถามคำถามนี้ก่อนที่เราจะพูดต่อเรื่องนี้ผมขอถามคุณพระเยซูพูดที่ไหนเราคือพระเจ้าจงนมัสการเราถ้าคุณคิดถึงข้อพระคัมภีร์ที่ใช้กันบ่อยในการยืนยันความเป็นพระเจ้าของพระคริสต์คุณจะเจอปัญหาแน่เพราะถ้ามุสลิมถามคุณว่าพระเยซูพูดที่ไหนเราคือพระเจ้าจงนมัสการเราและคุณตอบเขาว่าพระเยซูตรัสว่าพระองค์คือเราเป็นในพระธรรมอพยพ มุสลิมคนนั้นถูกสอนให้ตอบคุณว่าไม่ใช่ครับผมถามคุณว่าพระเยซูพูดที่ไหนเราคือพระเจ้าจงนมัสการเราโดยใช้คำศัพท์นี้โดยตรง คือว่ามุสลิมไม่ได้ถูกสอนให้ถามคำถามเท่านั้น มุสลิมถูกสอนให้ถามถึงคำศัพท์ที่ตรงกันคริสเตียนบอกเราว่าพระเยซูคือพระเจ้าและเราควรนมัสการพระองค์ ถ้าคุณไม่สามารถชี้ให้เราเห็นว่าพระเยซูพูดที่ไหน เราคือพระเจ้าจงนมัสการเราในคำศัพท์ที่ตรงกันแบบนี้คุณก็พูดผิดเรื่องพระเยซูดังนั้นก่อนที่คุณจะอธิบายเรื่องพระคริสต์เป็นพระเจ้า คุณต้องตกลงกันเรื่องเกณฑ์คำศัพท์ตรงกันซึ่งเป็นเกณฑ์โง่ๆแท้ที่จริงวิธีที่จะหลีกเลี่ยงเกณฑ์คำศัพท์ตรงกันนั้นคือเราต้องรู้จักถามคืนคุณอาจจะบอกเขาว่าผมยินดีที่จะชี้ข้อนี้ให้คุณ เราคือพระเจ้าจงนมัสการเราในเมื่อคุณสามารถชี้ให้ผมดูข้อที่บอกว่าเราคือเพียงนบีคนหนึ่งอย่านมัสการเราเลยโดยใช้คำศัพท์ที่ตรงกันไม่ให้มีคำศัพท์อื่นมีแต่เราคือเพียงนบีคนหนึ่งอย่านมัสการเราเลยเพราะนั่นคือความเชื่อของมุสลิมเรื่องพระเยซูใช่ไหม ถ้าคุณไม่สามารถชี้ข้อนี้ใช้คำศัพท์ที่ตรงกันนี้แนวความคิดของอิสลามเรื่องพระเยซูก็ผิดหรือคุณสามารถบอกให้เขาชี้ข้อที่พระเยซูกล่าวว่า เราคือบุตรเกิดจากสาวพรหมจารีมัญยามโดยให้มีคำศัพท์ที่ตรงกันนี้คุณสามารถใช้พระคัมภีร์ไบเบิลหรืออัลกุรอานก็ได้แต่ผมต้องการคำศัพท์ที่ตรงกันนี้ไม่งั้นอิสลามต้องผิดการทำอย่างนี้จะชี้ให้เห็นว่าการเรียกร้องคำศัพท์ที่ตรงเป๊ะไร้เหตุผลความจริงที่ว่ามุสลิมหลายคนใช้วิธีนี้เป็นวิธีซึ่งถ้าเรานำมาใช้อย่างต่อเนื่องกับการต่อสู้อิสลามทำให้เราเห็นอย่างชัดแน่ว่าการพิสูจน์ความเป็นจริงของศาสนาอิสลามไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะนำคนสู่ความจริงแต่มีไว้ให้คนสับสน ต่อเมื่อเราผ่านเรื่องเกณฑ์คำศัพท์ที่ตรงกันแล้ว เราถึงจะสามารถถามคำถามที่มีเหตุผล ที่ไหนและอย่างไรที่พระเยซูทรงสำแดงว่าตนเป็นพระเจ้า เราสามารถดูข้อพระคัมภีร์ที่น่าสนใจหลายตอนด้วยกัน แต่เมื่อคุณเริ่มชี้แจงข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ให้กับเพื่อนมุสลิม คุณจะเจอปัญหาที่สอง การตีความหมายใหม่ ถ้าใครคนหนึ่งเชื่อว่าพระเยซูไม่เคยอ้างตัวเป็นพระเจ้า และคุณชี้ข้อพระคัมภีร์ที่พระเยซูอ้างตัวเป็นพระเจ้า เขามักจะต้องการตีความแบบใหม่ในข้อมูลซึ่งไม่ตรงกับความเชื่อที่เขามีอยู่เรื่องพระเยซู แต่ดีนะที่เรารู้จักวิธีที่จะกีดกั้นการตีความใหม่ในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ เพราะตามพระคัมภีร์และตามอัลกุรอานมีข้ออ้างบางอย่างที่พระเจ้าเท่านั้นอ้างได้ เช่นพระเจ้าเท่านั้นสามารถกล่าวอย่างถูกต้อง ว่าพระองค์เป็นผู้สร้างจักรวาลมนุษย์ธรรมดา สามารถพูดได้แค่คำศัพท์ผมได้สร้างจักรวาล แต่ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำเท็จหากมาจากผู้อื่น นอกเหนือพระเจ้า ฉะนั้นเมื่อพระเยซูกล่าวในสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นสามารถกล่าว เราก็ต้องสรุปว่าพระเยซูอ้างว่าพระองค์เป็นพระเจ้า น่าสนใจที่ยิวคริสเตียนและมุสลิมเห็นพ้องกันในหลายข้ออ้างที่พระเจ้าเท่านั้นสามารถกล่าว ให้เราดูบางข้อ ซูเราะห์ห้าสิบเจ็ดอายะห์สามในอัลกุรอาน กล่าวถึงอัลเลาะห์พระองค์ทรงเป็นองค์แรกและองค์สุดท้าย องค์แรกและองค์สุดท้ายคือสองพระนามในเก้าสิบเก้าพระนามของอัลเลาะห์ พระคริสต์ธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเห็นพ้อง ว่าพระเจ้าเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย อย่างที่เราอ่านในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบสี่ข้อหก พระยาเวห์พระมหากษัตริย์ของอิสราเอลและพระผู้ไถ่ของเขาพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าเราเป็นเบื้องต้นและเราเป็นเบื้องปลาย นอกจากเราแล้วไม่มีพระเจ้า เมื่อพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษใช้อักษรตัวใหญ่เขียนคำว่าลอร์ดพระองค์ ในพันธสัญญาเดิม คำศัพท์นี้หมายถึงพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างจักรวาล ทั้งพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอานกล่าวถึงพระเจ้าว่าพระองค์เป็นผู้ต้นและเป็นผู้ปลาย เนื่องจากองค์แรกและองค์สุดท้ายเป็นพระนามของพระเจ้าแล้วผู้เป็นเพียงนบีควรเรียกตัวเองเป็นผู้ต้นและผู้ปลายหรือ พระเยซูได้กล่าวดังนี้ในพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พระองค์กล่าวว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่เราได้ตายแล้วแต่นี้แน่เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจและเราถือลูกกุญแจทั้งหลายแห่งความตายและแห่งแดนคนตาย มุสลิมเอ๋ยลองให้ความหมายใหม่สำหรับข้อนี้ ลองอธิบายว่าพระเยซูหมายถึงอะไรเมื่อพระองค์ใช้พระนามซึ่งเป็นพระนามของพระเจ้าเท่านั้นเอามาเรียกพระองค์เองมนุษย์ทำบาปต่อกันและกันแต่ในแง่หนึ่งความบาปทั้งหมดคือการกบฏต่อพระเจ้า เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าคุณและผมสามารถอภัยซึ่งกันและกัน ในสิ่งที่เราทำผิดต่อกันมีแต่พระเจ้าที่สามารถประทานการอภัยสิ้นเชิง ฉะนั้นดาวิด นบีดาวุดร้องถูกพระเจ้าในพระธรรมสดุดีห้าสิบเอ็ด สี่ข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ ต่อพระองค์เท่านั้น และได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระองค์ อัลกุรอานเห็นด้วยว่าพระเจ้าเท่านั้นประทานการอภัยอย่างสิ้นเชิง ซูเราะห์สามอายะหนึ่งร้อยสามสิบห้าและใครเล่านอกจากอัลเลาะห์แล้ว หากอัลเลาะห์ตามคำอัลกุรอานคือผู้เดียวที่อภัยโทษบรรดาความผิดทั้งหลายให้ได้ ผู้เป็นเพียงนบีจะอ้างว่าตนสามารถอภัยโทษบาปได้หรือ ในพระธรรมมาระโกบทที่สองเขานำคนง่อยมาหาพระเยซูเพื่อให้พระองค์รักษาสิ่งที่พระองค์ตอบเขา เป็นเหตุให้ผู้นำทางศาสนากล่าวโทษพระองค์ว่าหมิ่นประมาทพระเจ้า เราจะอ่านในข้อ ห้าถึงสิบสอง เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วแต่มีพวกธรรมาจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่นและคิดในใจว่าใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าองค์เดียว พระเยซูทรงทราบในพระทัยทันทีว่าพวกเขาสนทนากันในหมู่พวกเขาอย่างนั้น จึงตรัสว่าทำไมพวกท่านถึงคิดในใจอย่างนี้ แบบไหนจะง่ายกว่ากัน การที่พูดกับคนง่อยว่าบาปต่างๆของท่านได้รับการอภัยแล้ว กับการพูดว่าจงลุกขึ้นยกแคร่เดินไปเถิด ที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่ากลับบ้านของท่าน คนง่อยก็ลุกขึ้น แล้วยกแคร่ของตนทันทีเดินออกไปต่อหน้าคนทั้งหลาย ทุกคนก็ประหลาดใจและสรรเสริญพระเจ้ากล่าวว่า เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย พวกธรรมาจารย์รู้ความจริงว่า พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่จะอภัยบาปได้ ถ้าพระเยซู ผู้เรียกตนเองเป็นบุตรมนุษย์ทรงทราบในพระทัยว่าพวกเขาคิดอย่างไร ตอบกลับเขาว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ หลังจากนั้นพระองค์ทรงรักษาคนง่อย และพิสูจน์ว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจที่จะอภัยบาปได้สิ่งที่อัลกุรอานกล่าวว่าอัลลอฮ์เท่านั้นมีสิทธิอำนาจที่จะอภัยโทษบรรดาความผิดทั้งหลายให้ได้ ใครคือผู้พิพากษาพวกเราในที่สุด ในพระธรรมโยเอลบทที่สาม พระเจ้าตรัสว่าเราจะรวบรวมประชาชาติทั้งหมด และเราจะเข้าสู่การพิพากษากับพวกเขาที่นั่น ตามที่ดาวิดได้เขียนในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าข้อเจ็ดถึงแปด พระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษาอัลกุรอานในซูเราะห์ยี่สิบสองอายะห์ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ดกล่าวว่า อัลลอฮ์พระองค์ทรงตัดสินระหว่างพวกเขาโดยให้รางวัลกับบรรดาผู้ศรัทธา ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา จะได้รับการลงโทษอำนาจในวันนั้นเป็นของอัลเลาะห์ พระองค์ทรงตัดสินระหว่างพวกเขาดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายจะอยู่ในสวนสวรรค์หลากหลายแห่งความโปรดปรานชนเหล่านั้นพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างอัปยศ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าคือผู้พิพากษาสูงสุดทั้งตามคำกล่าวในพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอานผู้เป็นเพียงนบีจะอ้างได้หรือว่าพระองค์จะมาพิพากษามนุษย์โลกในที่สุดแน่ทีเดียวไม่ใช่แต่พระเยซูเองได้อ้างว่าในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ซึ่งพระองค์กล่าวในข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง เมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาด้วยพระรัศมีพร้อมกับทูตสวรรค์ทั้งหมดแล้วพระองค์จะประทับบนพระที่นั่งอันรุ่งโรจน์ของพระองค์และพระองค์จะทรงแยกพวกเขาออกจากกันเหมือนผู้เลี้ยงแกะแยกแกะออกจากแพะพระเยซูทรงกล่าวต่อว่าพระองค์จะให้บางคนเข้าสวรรค์และอีกบางคนตกนรกนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นสามารถทำได้ ไม่ใช่หรือผู้ที่เป็นเพียงนบีจะพูดเช่นนั้นหรือ ใครคือผู้ทรงสัจจะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ ห้า ดาวิดกล่าวถึงพระเจ้าแห่งความจริง ซูเราะห์ยี่สิบสอง อายะหก อัลกุรอานกล่าวว่าแท้จริงอัลเลาะห์นั้นพระองค์คือผู้ทรงสัจจะ อัลฮักกุ เช่นกับผู้ทรงเป็นอันแรกกับอันสุดท้ายคือพระนามหนึ่งในเก้าสิบเก้าพระนามของอัลลอฮ์เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกพระองค์เองเป็นผู้ทรงสัจจะผู้เป็นเพียงนบีจะเรียกตนเองเป็นผู้ทรงสัจจะหรือ พระเยซูทรงเรียกพระองค์เองเป็นความจริงในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา มุสลิมเอ๋ยท่านไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกหรือว่าพระเยซูใช้พระนามของพระเจ้าอ้างถึงพระองค์เอง ใครเป็นผู้ฟื้นคืนชีพ ทั้งพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอานเห็นด้วยว่าพระเจ้าคือผู้ฟื้นคืนชีพหนึ่งซามูเอลบทที่สองข้อหกพระยาเวห์ทรงประหารและทรงให้มีชีวิตพระองค์ทรงนำลงไปถึงแดนคนตายและทรงนำขึ้นมา เช่นเดียวกันในซูเราะห์ยี่สิบสองอายะเจ็ดอัลกุรอานกล่าวว่าอัลเลาะห์จะทรงให้ผู้ที่อยู่ในสุสานฟื้นคืนชีพขึ้นมาในเมื่อพระเจ้าคือผู้ให้ผู้คนฟื้นคืนชีพเราจะคาดหวังหรือว่าผู้เป็นเพียงนบีจะบอกผู้ติดตามว่าท่านเองจะเป็นผู้ฟื้นคืนชีพ ในยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าพระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าเวลากำหนดนั้นใกล้จะถึงแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนตายจะได้ยินเสียงพระบุตรของพระเจ้าและบรรดาคนณที่ได้ยินจะมีชีวิตเพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์เองอย่างไรพระองค์ก็ทรงให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์เองอย่างนั้นและทรงให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจที่จะทำการพิพากษาเพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่ทุกคนที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินเสียงของพระบุตรและจะก้าวออกมาคนที่ประพฤติดีก็เป็นขึ้นมาสู่ชีวิตคนที่ประพฤติชั่วก็เป็นขึ้นมาสู่การพิพากษา ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าพระเยซูพูดถึงพระองค์เองคือการเป็นขึ้นจากตาย พระองค์ตรัสว่าเราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีก แม้ว่าเขาจะตายไป ถ้าพระเยซูเป็นเพียงนบี การที่พระองค์ตรัสอย่างนี้เป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าไม่ใช่หรือ พระเจ้าทรงให้พระสิริของพระองค์กับผู้อื่นหรือไม่ อัลกุรอานกล่าวในซูเราะห์ห้าสิบเจ็ดอายะหนึ่งสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและในแผ่นดินแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลเลาะห์ ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเราเห็นว่าพระเจ้าไม่ให้สง่าราศีของพระองค์แก่ผู้อื่น พระเจ้าตรัสในอิสยาห์บทที่สี่สิบสองข้อแปดเราคือยาเวห์นั่นเป็นนามของเราเราไม่ให้สง่าราศีของเราแก่ผู้อื่น แน่ที่สุดไม่มีนบีคนไหนจะบอกว่าเขาเองมีพระสง่าราศีของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นเขาได้รับสง่าราศีของพระเจ้าด้วยกันกับพระเจ้าก่อนสร้างโลก แต่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อห้าพระเยซูตรัสว่า บัดนี้ข้าแต่พระบิดาขอโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์ คือเกียรติที่ข้าพระองค์มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา นี่คือสิ่งที่นบีจะพูดหรือ ในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อยี่สิบแปดพระเยซูทรงบอกว่าพระองค์เป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต มัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้าพระองค์ทรงพิสูจน์ให้เห็นว่าดาวิดทรงเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเก้าถึงห้าสิบแปดว่าพระองค์ได้เห็นอับราฮัม นบีอิบรอฮีมในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสองข้อหกพระเยซูอ้างว่าพระองค์เป็นใหญ่กว่าพระวิหารของพระเจ้าพระเยซูตรัสว่าพระองค์มีความสัมพันธ์พิเศษสุดกับพระบิดาว่าพระองค์สามารถตอบคำอธิษฐานลูกศิษย์พระองค์ประชุมกันที่ไหน พระองค์อยู่ท่ามกลางพวกเขาที่นั่น มัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบ ว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่พระองค์แล้ว มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบแปดพระองค์จะอยู่กับลูกศิษย์ของพระองค์เสมอไป มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบ พระองค์ยังตรัสว่าทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมีนั้นเป็นของเรายอห์นบทที่สิบหกข้อสิบห้าตามที่พระเยซูตรัสต้องให้เกียรติพระองค์ เช่นกันกับพระบิดาพระองค์ทรงตรัสในพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาและประทานชีวิตให้อย่างไร พระบุตรก็จะให้ชีวิตแก่คนที่ท่านปรารถนาจะให้อย่างนั้น เพราะว่าพระบิดาไม่ทรงพิพากษาใคร แต่ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นไว้กับพระบุตร เพื่อทุกคนจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระบุตร เหมือนที่พวกเขาถวายเกียรติแด่พระบิดา คนไหนไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรคนนั้นก็ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบิดาผู้ทรงใช้พระบุตรมา เนื่องจากวิธีหนึ่งที่เราจะถวายเกียรติพระบิดา คือการนมัสการพระองค์และเมื่อพระเยซูตรัสว่าเราต้องถวายเกียรติพระบุตรอย่างที่เราถวายเกียรติพระบิดา พระเยซูจึงต้องการการนมัสการพระองค์ ไม่แปลกที่ลูกศิษย์ของพระองค์ นมัสการพระองค์หลายต่อหลายครั้ง พระกิตติคุณกล่าวว่าพระเยซูได้รับการนมัสการหลังกำเนิด มัทธิวบทที่สองข้อสิบเอ็ด ช่วงเวลาที่พระองค์ทำพันธกิจมัทธิวบทที่สิบสี่ข้อสามสิบสามยอห์นบทที่เก้าข้อสามสิบแปดหลังการฟื้นขึ้นจากความตายก่อนพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์และหลังการขึ้นสู่สวรรค์มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเจ็ด ลูกศิษย์ของพระองค์ชื่อโทมัสได้ทูลพระองค์ว่าพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบแปดองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ ฉะนั้นพระเยซูกล่าวตรงไหนเราเป็นพระเจ้าจงนมัสการเราอย่างที่เราเห็นแล้วพระเยซูอ้างว่าพระองค์คือผู้ต้นและผู้ปลายผู้ให้อภัยบาปผิดผู้พิพากษาบั้นปลายความจริงและผู้ให้เป็นขึ้นมาจากตายพระเยซูตรัสว่าพระองค์ได้รับสง่าราศีกับพระเจ้าก่อนสร้างโลกและพระองค์คือพระเจ้าเหนือวันสะบาโตและเหนือกษัตริย์ดาวิดพระองค์ได้เห็นอับราฮัมและพระองค์ใหญ่ยิ่งกว่าพระวิหารของพระเจ้าพระเยซูมีความสัมพันธ์พิเศษกับพระบิดาพระองค์สามารถตอบคำอธิษฐานพระองค์อยู่กับลูกศิษย์พระองค์ทุกที่ทุกแห่ง พระองค์มีสิทธิอำนาจในฟ้าสวรรค์และโลกพระองค์จะอยู่กับลูกศิษย์ตลอดไปและพระองค์คือเจ้าของทุกสิ่งพระเยซูยังต้องการการให้เกียรติอย่างที่พระบิดาได้รับเกียรติซึ่งรวมถึงการนมัสการพระองค์ข้ออ้างเหล่านี้ไม่ใช่ข้ออ้างของมนุษย์ธรรมดาและไม่ใช่ข้ออ้างของนบีผู้ยิ่งใหญ่ ข้ออ้างเหล่านี้เพียงพระเจ้าเท่านั้นสามารถอ้างได้ ด้วยสาเหตุนี้คริสเตียนจึงเชื่อว่าพระเยซูคือพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่เพราะตรงนี้จะตีความเพี้ยนเยอะถ้าจะบอกว่าพระเยซูเป็นเพียงนบีผู้หนึ่ง พี่น้องมุสลิมจำเป็นต้องบอกว่าพระคัมภีร์ถูกบิดเบือนพอดีผมได้ทำวิดีโอให้พี่น้องมุสลิมซึ่งพิสูจน์ว่าอัลกุรอานยืนยันการประทานการรักษาและสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ไบเบิล ให้คลิกวิดีโอดังกล่าวเพื่อจะเห็นอัลเลาะห์สั่งให้ตัดสินคริสเตียนตามพระคัมภีร์ที่เรามีและเราเข้าใจว่าพระคัมภีร์ที่เรามีนั้นประกาศความเป็นพระเจ้าของพระเยซูในหลายรูปแบบ เราไม่สามารถทำตามที่อัลกุรอานสอนหากเราไม่ปฏิเสธอัลกุรอาน